นี่เป็นของเสด็จพ่อให้ข้าไว้ ตอนที่ข้าได้คุมบัลลังก์เป็นเจ้าป่าแห่งนี้ วันนี้ ต้องเรียกคนสนิทของข้าเพื่อมาปรึกษา การบ้านการเรือนในป่าแห่งนี้จะไม่มีใครมาลุกมาล้ำถ้าเรียกมันด้วยปากนี่มันจะไม่มาต้องใช้อันนี้ ถ้าปากขยับแล้วเนี่ยเอาเลยเดี๋ยวดูเนี่ยมานะเอาเลยเข้าใจป่ะ เฮ้ย อันนี้หาว
สวัสดีครับ
ดีมาก
ท่านราชาแห่งป่าใหญ่ มีอะไรครับรับใช้ ท่านเจ้านาย
เจ้าดูดวงให้ข้าหน่อยสิเมื่อคืนนี้ข้าสุบิน
สุบินหมายถึงเช่นไร
สุบินหมายถึงดรีม
อ้าว โอ้ งงตั้งแต่สุบินนี่มีดีอีกอันหนึ่ง
ข้าฝันว่ามีคนมาโค่นบัลลังก์ของข้า
ฮะ
แล้วในฝันข้าฝันเห็นช้างด้วยโขลงหนึ่ง
ช้างโขงหนึ่ง
ใช่ข้าไล่มันก็ไม่ยอมไป
อ้าวไม่ยอมไปเพราะอะไร
ไม่รู้จะต้องถ้าเป็นโหนโหนจะทำยังไง
วิธีไล่ช้างเป็นโขงง่ายนิดเดียว
ทำไง
เอาฉิ่งไปตีดังๆเข้า พอชอฉิ่งตีดังปั๊บ นั่นไง ปิ้ง หากันไส้แตก
ดูให้ข้าทีสิ ว่าข้าฝันน่ะ มันเป็นเยี่ยงใดบ้าง
ตอนนี้เนี่ยท่านฝันแบบนี้จะมีคนคนหนึ่งมาโค่นบัลลังก์ท่านอย่างแน่นอน
เฮ้ย
เขาจะแย่งชิงอำนาจจากท่านไป
อันนี้ค่อยๆเล่นอันนี้ของฮาฮาอย่าเล่นบ่อยอย่าเล่นบ่อย
กระชับกระชับไป
ค่อยๆกระชากกระชับไป
มันผู้นี้จะมาชิงบัลลังก์ของท่าน
เฮ้ย โอ้
โอ้ ระวังกามจะใหญ่กว่าเดิมไหมเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย ท่านจะต้องเอาตำแหน่งให้กับน้องชายท่านคืออาใช่ไหม
ถูกต้อง
แต่ถ้าเป็นผู้ชายคนนี้จะสืบทอดบัลลังก์จากท่านและจะช่วยท่านได้
เฮ้ย
ถ้าลูก มันจะโชว์อำนาจอะไรมากมายวะเนี่ย ถ้าลูกเป็นผู้ชายจะมีอำนาจและสามารถที่จะสู้ได้
เฮ้ย
ยัง ไอ้นี่ก็จิ้มมั่วเลย
งั้น ลูกข้าจะเป็นคนสืบทอดบัลลังก์ของข้า
ถูกต้องและจะช่วยท่านได้ ตอนนี้มีท่านท้องใช่ไหมล่ะกี่เดือนแล้ว
ถูกต้อง เดือนสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยก็ใกล้คลอดแล้วสิ
เอ้า ไปเรียกเมียข้ามาสิ
อ้าว องค์ราชินีแห่งป่าใหญ่ เชิญพระยาค่ะ องค์ราชินีแห่งป่าใหญ่
ลงมานี่สิ คนท้องคนไส้
เป็นอะไรพระยาค่ะ
ก็ใกล้คลอดแล้วไง
โอ้เสียงจะเป็นแบบนี้
อะไร
ไม่กล้าลง
โอ้ ขึ้นทุกวันเชิญพระองค์พระยาค่ะ
เขาไปกินงูมา
เอ้าไปกินงูทำไมอ่ะ แสดงว่ากินงูเห่าแน่ๆเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็มันเห่านี่ไง
อ๋อป๊อกป๊อกป๊อก โอ้ท่านนี่ปราดเปรื่องยิ่งนัก
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย
ไปไร
เอาผ้ามา
เดี๋ยว พระยาค่ะ
โอ้ย
เอ๊ะเป็นเพราะน้องกินงูเห่าหรือเปล่าเนี่ย
ถูกต้อง
โอ้ย
ขึ้นไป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 
ขึ้นมา โอ้ตายตายโอ้
ตายแล้วตายแล้ว
ทำใจดีทำใจดีไว้นะเดี๋ยวหม่อมฉันจะ
อันพี่ น้องจะตายไหมอ่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายแค่คลอดแค่คลอด
อะไร ไอ้นี่ทิ่มจมูกทิ่มปากหมดแล้ว
เอาเหรอ โอ้
แล้วทำมันก็ใช้ไม้กวาดที่ใช้ไม้กวาด
แหม
เขาเลยรู้เลยว่าอยู่ที่ไหนเลย
ยโสธรซิตี้ ไม่กวด เอา
เอาอึบอึบนะ
อึบนะ
อุ้ยออกแล้ว
งูออกแล้วงูออกมาก่อนแล้ว
ลูกแม่
โอ้โห เอาขนาดนี้เลยเหรอ
เอ๊
แหมถึงว่า
ตัวนี้ไม่ยอมใครด้วย
ซุ่มเงียบเชียว
อาจารย์อุ้ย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 
โอ้ยังเดินไม่ได้ยังเดินไม่ได้
อุ้ยยังปวกเปียกอยู่ปวกเปียกอยู่อ้า
โอ้
ทับพ่อทับพ่อ
พระองค์ลักษณะลูกมีสง่าราศีมาก
สง่าบ้าอะไรเหมือนสิงง่อย
ลูกเพิ่งเกิด
แม่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เอาเข้าตู้ไหมเด็กตัวบวมยังเลยเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
อ่ะ อาจารย์อาจารย์
จ้าเออจ้า จ้าจ้าจ้า จ้า เก่งมากเก่งมากหาพ่อหาพ่อหาพ่อ
หาพ่อหาพ่อลูกนี่
หาพ่อสิลูก
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
พ่อ พ่อลูก
เสด็จพ่อ
พ่อ
หาพ่อเร็ว
ค่อยๆเดินลูก
อึบลูกอึบ อึบลูกอึบ
เดี๋ยว
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินลูก
ปวดอื้อหรือเปล่าเนี่ย
อึบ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 ลูก
ระวัง
ท่านพี่
อะไร
ข้
ฮะ
าตัวชา
เก็บมดลูกไว้ข้าจะไปอ่อม
เอามาลูกไปออม
ใช่ อะไรนะ
ข้ารู้สึกข้าตัวชา
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้าคงจะไม่รอดรอดรอด
เฮ้ย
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 ไม่รอดแล้ว
พี่
สั่งเสียสั่งเสีย
ข้าฝากลูกข้าด้วยข้าด้วยข้าด้วย
สั่งเสียสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย
ฝากจะตายแล้ว
ตอนนี้แม่ตายแล้วเหรอ
แม่เสียเลือดเสียเลือดมาก
โหนี่ออกลูกปุ๊บแม่ตายเลย
ตายเลยแม่เสียเลือดมาก
เอามงคลแกไป
โอ้ลูก
ใช่ใช่ไอเนี่ยแต่ว่าเกิดมาดีมาครองบัลลังก์แทน
อ๋อ
ท่านจะเลือกเอาใครไว้อะ
ลาไปก่อนฝากลูกด้วย
ฮะ
แม่ลาก่อนบ๊ายบายคุณ
โอ้ ไปรถไฟปูน
เรียบร้อยแล้วแม่เจ้าตายซะแล้ว เสียเลือดมากวิญญาณล่องลอยแล้ว
สงสารแม่จังเลย
พระองค์ต้องเลี้ยง ลูกคนนี้ดีเพราะคนนี้แหละที่จะมาช่วย
เอาละ ดังที่เป็นอะไรเนี่ย
โอ้มันเป็นอะไรอะ
ที่พ่อบอกเอาไว้ ครับพ่อข้าจะให้อาของเจ้าเนี่ยสอนเชิงรุกเชิงรับสกาสกา
อาสกา
นี่แหละคือสกาคืออาของเจ้า
โอ
จะเป็นคนสอนเจ้าให้รู้จักพิทักษ์ป่า
้ นึกว่าใคร
วันข้างหน้าเจ้าจะได้นั่งบัลลังก์แทนพ่อ
การเป็นสิงโตเนี่ย มันต้องล่าสัตว์เก่ง สิงโตจะต้องกินสัตว์เล็ก
ตะคุบเหยื่อ
ตะคุบเหยื่อกรงเล็บ กรงเล็บ นี่คือโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
ดู
นี่อะไรเนี่ย
เป็นอาหารล่อกวาง มางี้ลูกมางี้ก่อน เห็นกวางต้องตะปบ
ยังไงอะ
วิธีการ
วิธีการตะปบต้องค่อยๆย่อง แล้วอย่ามากินไปเจอมาเจอ อย่างนี้ต้องพามากินหลังเขา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตัวอื่นแย่งไง
อ๋อ
อยู่เลยเหรอ อยากตะปบบ้างอ่ะ
อยากตะปบไหม
เอาสอนหน่อยสอนหน่อยสอนหน่อย
ตะปบ
โอ้พอดีวิ่งหนี
ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้หรอก
โอ้
ทำไงท่านอา
ไม่ได้กวางมานี่
ยังไงอ่ะ
เนี่ยกวางเราเผลอๆเนี่ยเราต้องจ้องก่อนราชสีห์ราชสีห์ต้องหาที่ตะปบ
อ๋อดู
เข้าข้างหน้าเดี๋ยวกวางเห็น
ต้องเข้า
ตื่น
แม่ไอ้นี่เข้าทางมาเลย
สอนวิชาตะปบเหยื่อ
โอ้ยเด็กถ้ามันคืนไม่หลับไม่นอนในตัวนี้
เดี๋ยวหลานจะกินตัวไหนเนี่ยจะขึ้นตัวไหน
อยากกิน3ตัว
เยอะตัว
หลานจะได้โต
เอาตัวไหนก่อนตัวไหนก่อน
ดูหน้าก่อน
แม่ไอ้นี่กินกวางดูหน้าด้วย
ดูหน้ากวางเลย
เอ้าให้ทายว่าจะกินตัวไหน อ้าวมัฟ
เดี๋ยวสองตัวเนี่ยพ่อเขาขอได้ป่ะ
พ่อ รักเมียคนเดียวลูกเอ้ย
พ่อก็ไม่ชอบกินกวางด้วยหรอก
อ๋อเหรอ
โอ้ถ้าเจอควายป่านะโอ้โหชอบเลยนะ เนื้อเยอะไง เห็นพี่กินบ๊อบบ๊อบบ๊อบกินใหญ่เลย
เอ๊ะทำไมไม่ห้าม
จะห้ามเลยมัวกินกวางอยู่ อันนี้เลี้ยงไว้ให้โตก่อนมีอยู่ตัวที่กินได้แต่เอากวางไปเก็บก่อน
งั้น
ทำไมไม่กินสี่ตัวนี้ไม่กินแล้ว
ไม่กินไม่กินยังเล็กอยู่ยังเด็กอยู่
เอาเหรอ
กวางเล็กกวางเล็ก
ไป
ให้โตก่อนให้โตก่อน
ปล่อยเข้าป่าไปก่อน
ไปเข้าป่า
ปล่อยเข้าป่าปล่อยเข้าป่าไปก่อน
เดี๋ยวอาจะไม่ยุ่งเลยไอ้หนูพอเห็นเหยื่อปั๊บตะปบเลยนะ
งั้นเดี๋ยวนี่ล่อนะ
เออ
เอาล่อไว้เอาล่อไว้
เอา
มันจะกินแล้วมันจะกินแล้วมันจะกินแล้ว
เฮ้ยดูให้ดีมันกวางหรือปลวก
รอฮะรอให้หันหลังเอาเลยกินเลย
ตะปบเลยนะ
ตะปบตะปบตะปบ ตะปบ
ตะปบสิลูก
เอาสิลูกก็หม่อมก็อยากจะบอกโอ้ยพอ
โอ้ ถึงว่าแหละเขาทำหน้า ถึงว่าแหละให้หนูกระโดดตลอด
ไงเงือบไงเงือบเลย
ผมว่าเลี้ยงไว้ก่อนดีกว่าไม่กินก็เลี้ยงเขาไว้ก่อน
อย่ากินข้าวเลย
โอเคนะ
ดีมาก
เอาตะปบไว้ก่อนยังไงก็น่าสงสารเอาเลี้ยงไว้ก่อน
เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ
ดีมากเจ้าทำให้ลูกข้ากล้าหาญขึ้นมาก
คือหม่อมฉันมีเรื่องกราบทูลพระเจ้าค่ะ โอ้ยพอแล้วกระซิบอยู่หัวเปียกไปแล้วเนี่ย แฉะไม่ได้ยินแล้ว ที่หุบเขาโพ้น เมื่อวานนี้มีกลุ่มของหมาป่าอายีน่า
เฮ้ย
พระยาค่ะ
มันมาฉี่เพื่อแสดงถึงศักยภาพมันกับเราลุกล้ำเรา
มันจะมาขยายอาณาจักรถึงนี่เชียวเหรอ
เออ
มันอยู่ที่ใด
อะไรล่ะ
อยู่ที่หุบเขาโน้นอยากให้เสด็จพี่เนี่ยไปกินพวกนี้ให้หมดเลยพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
มันกล้าลุกล้ำถิ่นของข้า ชีวิตมันก็จะไม่มีอยู่
เชิญเสด็จพี่เสด็จราชดำเนินลุมพินีพี่
เฮ้ย
เอาละ
ไปดูมวย
เสด็จน้องตามข้ามา
เอาละพวกเจ้าอยู่นี่ก่อนนะมันอันตรายมาก
แอบอยู่นี่
อยู่นี่นี่
โอ้โห นี่มันมากันเป็นกลุ่มเลยเนี่ย
เห็นไหม มันพยายามจะกินพื้นที่ของเราพี่ใหญ่ลองก้มดูดิ เห็นไหมล่ะ ว่าหมาป่าเลย เสด็จพี่ เสด็จพี่แก่เกินไปแล้ว
มึงข้าขึ้นไป
ดึงจับดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา เฮ้ย
ไอ้ชั่ว
ลงเก่งมาก
ไอ้ชั่ว
เฮ้ยออกไป
เห็นกับตาเลยอ่ะ
ไอ้อาชั่ว
เห็นกับตาเลย
ท่านพ่อ
เฮ้ย ไอ้เดิมเอ๊ะสู้เขา ท่านอย่าทำอะไรเขานะเขายังเป็นเด็กอยู่สกาท่าน
จับไว้จับไว้
ท่านสกาอย่าทำเขาเขายังเด็กอยู่ท่านสกา เอามัดจริงเลยอ่ะ มัดจริงเลย
ไอ้เท่ง ไอ้เท่ง
อุ้ยพี่
โอ้เลือดไม่เดินนะครับ
มันแน่นนะตรงนี้แน่นมากค่ะ
เท่งเลือดไม่เดินนะครับ อันตรายนะพี่เท่งตาย เฮ้ย
ลงโทษ
อย่าทำเขาท่าน
เป็นเดี๋ยวนี้ให้ข้าเป็นเจ้าป่า
ไม่
ยอมซะ
แกฆ่าพ่อฉัน
เห็นกับตาเลยอ่ะ
ยอมซะ
ท่านอย่านะอย่าทำอะไรเขานะ
โอ้ยเหมือนใครมาสิงมา
จัดการมัน
ยะ
ดี โอ้ยดี
สู้เขาสู้เขา
ตี
สู้เขา
ดูนี่ดูนี่มันจะทำไหม
อุ้ยอุ้ย
ตี
ขึ้นอีก เออดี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  ดี ดี ดีดี
จัดการ
ท่านอย่าทำเขา ท่านอย่าทำเขา
เดี๋ยวลุย
ท่านอย่าทำเขา
ลุย
เหนื่อยเนี่ย
ลุย
โอ๊ย ท่านอย่าทำเขา
ลุย
ท่านอย่าทำเขาท่านอย่า
ลุย สู้ สู้
ท่านอย่าทำเขาอย่า อย่า อย่าอย่า เอาสิ
สู้สู้ลุกขึ้น ลุกขึ้นสิลุกขึ้น
ไม่เซ็นใช่ไหม
ไม่เซ็น ยังไม่เซ็น
แกฆ่าพ่อฉัน ฉันจะฆ่าแก
คำรามดังๆให้มันรู้ว่าเราเก่งแค่ไหน1 2 3
ใครดึงปลั๊กอ่ะ1 2 3
ดีมากดีมากดีมาก
สิงห์รามเหมือนพ่อมาเลยอะ สู้ไหวไหมเนี่ย ต้องไหวดิ
สู้เขาไปเลย
จัดการมัน
ได้เลยดีมาก
ซ้ายซ้าย
ซ้ายหน่อยซ้ายขวาซ้ายขวานิดนึง
ไป
ดีมาก
ลุย
โอ้ยดีมากดีมาก โอ้ยดีมาก
ตะปบตะปบตะปบได้ตะปบ
แล้วตบอีกซ้ายซ้ายซ้าย เอาคุณกลับด้วยคุณกลับด้วยคุณกลับ
นี่
ดี
ตะปบตะปบ
เอากลับอีกกลับอีกกลับอีก
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
แรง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 
ไปเดี๋ยวไปเรียนสาย นี่แกเอาพลังนี่แกเอาพลังจากไหนเนี่ย
จัดการ
ฮะ
ดีมากดีมาก
เราทำไปได้ไง
คำรามอีกอุ้ย
เฮ้ยใครมาช่วยมาแล้วอ่ะ
พ่อมาช่วยแล้ว
เสียงใคร
ท่านแม่ท่านพ่อ
พ่อกับแม่มาช่วยแล้วลูกพ่อกับแม่ท่านมาช่วยแล้ว
เข้มแข็งไว้ลูกมีลูกคนเดียวที่มองเห็นพ่อ พ่อจะให้ของขลังกับเจ้า เจ้าจะได้มีพลังอำนาจแข็งแกร่งดุจดังหินสามารถสู้กับมันได้คำรามลูกรับ
จัดการไว้
จะโยนมันขึ้นไปข้างบนนะพ่อดีมาก
เอ้ย
โยนมันขึ้นไปเลย
แกตาย
ยังไม่ตายสนิทใช่ไหม
คนชั่ว
ยังไม่ตาย
ตอกอีกตอกอีก
ยัง
ตายซะ
คนชั่ว
เอ็งไม่ต้องขอโทษ เอาละ มันตายไปแล้ว ต่อไปเนี่ย ลูกข้าลีโอคือเจ้าป่า
ยิ่งใหญ่มากความดีกับความชั่ว
ความดีจะชนะความชั่วเสมอ
โอ้โหนี่โดน
ตายเลย
ยิ่งกระตกนรกอีก
ใช่
ไม่ตายผ่าตัดเอางาออก
ไปขายได้อ่ะขอบพระคุณด้วยครับ